ทางด้านของพัชรินทร์ชีพชาญเดชนะครับผนึกกำลังกับกมลวรรณยอดเพชรครับผงาดแชมป์หญิงคู่ศึกแคลคอม ไอ ที เอฟ World Tennis Tour ครับ การแข่งขันเทนนิสนานาชาติ ไอ ที เอฟ World Tennis Tour รายการ แคลคอม and ซี ซี เอ ยู Industry สี่จุดศูนย์ ไอ ที เอฟ World Tennis Tour สองพันยี่สิบห้า ครับชิงเงินรางวัลรวม ห้าแสนเก้าพันเจ็ดร้อย บาทที่อารีนาหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในประเภทหญิงคู่รอบชิงชนะเลิศครับนักหวดชาวไทยโคจรมาพบกันเองครับและก็เป็นคู่ของอีฟพัชรินทร์ชีพชาญเดชกับบัวครับกมลวรรณยอดเพชรโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมสมราคาคู่มือวางอันดับสามของรายการผนึกกำลังกันครับใช้เวลา ห้าสิบหก นาทีเอาชนะทางด้านของแต้วทัศพรนาคหล่อกับลิเดียพอสโกชิขออภัยนะครับพอสโกลิชันนี่นะครับ ลูกครึ่งไทยรัสเซียได้ทั้งสองเซตหกต่อสองและหกต่อสามพัชรินกับกมลวรรณครับครองแชมป์ประเภทหญิงคู่ร่วมกันพร้อมกับรางวัลอีก สามหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทและคะแนนสะสมอันดับโลกครับคนละสิบห้าคะแนนส่วนทัศพรกับลีเดียครับได้รองแชมป์รับรางวัลไป หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับและก็คะแนนสะสมอีกคนละสิบคะแนนครับ